Honda SONIC ครับ สตาร์ทไม่ติด ขับขับมาวูบดับครับ เปิดสวิตช์กุญแจไฟไม่ขึ้น เช็คฟิวส์ไม่ขาด แบตเตอรี่มีไฟ ไฟไม่มา ตัวนี้ก็ไม่มาอยู่แล้วครับ เช็คดูแล้ว ไฟไม่มา เช็คไปเช็คมาครับ ดู สายสีแดงเส้นนี้นะครับ นี่ มันขาดครับ เดี๋ยวจะลองต่อดูครับว่า จะหายไหม เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ คันนี้น่าจะเคยขาดมานะครับ สายสีขาวเขียวนี่จะเป็นสายไฟนะครับ ที่มาจากฟิวส์ข้างหลังนะครับ มันจะมาส่วนมากนะครับ เจอบ่อยนะครับ ขับไปแล้วดับติดติดดับดับ บางทีก็ขาดจะมี ที่สายมันจ้ำกันสายรวมกันหลายๆเส้นนะครับ สายสีขาวเขียว รวมกันไว้ แล้วน้ำมันเข้าได้นะครับ ไม่ใช่เข้าไม่ได้นะครับ นี่น้ำก็ขังนะครับ ตัวนี้เนี่ยบางทีน้ำมันเข้าสายนะครับ ไหลไปขังอยู่ตรงโน้น นะครับ ตรงใต้ใต้ถังน้ำมัน จุดรวมสายสายมันหลุด ก็ทำให้ไม่ติดนะครับ ไฟไม่มานี่ครับ สายนี้ สีนี้อันนี้คือเขาต่อมาแล้ว มันมันน่าจะขาดแถวโน้นหรือเปล่า แล้วเขาก็คือโยงนะครับ โยงสายมาต่อมายาวนี่เลยนี่ เขาไม่ได้เขาไม่ได้รื้อข้างใน อันนี้เขาคือต่อโยงสายไฟมาเลย มันก็จะง่ายครับ ต่อการ ไม่ต้องไปไล่สายหา แต่มันก็จะดูไม่สวยงาม แต่ก็ ใช้ได้เหมือนกันครับ อันนี้คือ เขาทำมาแต่ไม่รู้ทำมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองปอกสายแล้วก็ต่อสายดูนะครับเนี่ยเนี่ยสายสีแดงเส้นนี้ เดี๋ยว จี้สาย จ้ำเข้าหากันแล้วก็จะไปเปิดสวิตช์กุญแจดูครับ เปิดสวิตช์กุญแจไว้ก่อนนะ ทีแรกมันไม่มีนะครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้นนะ ก็จะมาจ้ำสายดูครับ มือจับไปเลย ไม่ต้องกลัวช็อต เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มาแล้วครับ เนี่ย ถ้าไฟมางี้ เดี๋ยวไปเช็คดูไฟออกจากคอยครับ ถ้าไฟมาก็ติดแน่นอน เดี๋ยวจะจำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ลองสตาร์ทดูไฟ เดี๋ยวมาเช็คไฟคอยหัวเทียนกันเลยครับ ไฟจะมาไหม เนี่ยไฟมาแล้วครับ เนี่ย ไฟมาแล้วครับ โอเคไฟมาแล้วใส่ปลั๊กหัวเทียนแล้วใส่หัวเทียนลองสตาร์ทดูอีกที ตัวปลั๊กหัวเทียนนี่ครับบางคนใส่ไม่สุดนะครับ ถ้าคนไม่เคยทำก็จะไม่รู้นะครับ ดันเข้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราก็คือหมุนเข้าครับหมุนหมุนเหมือนขันน็อตนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นสกรูเกลียวปล่อย บางรุ่นจะเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับ นะครับเราก็หมุนเข้าหมุนเข้าฮะเดี๋ยวมันก็จะแน่นเองนะครับ พอแน่นแล้วก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนเสียบไปได้เลยครับกดใส่ไปแล้วแล้วลองสตาร์ท สตาร์ทกันเลยครับ อืมโอเคครับติดแล้วครับ โอเคยังไงก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ